สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับเพื่อนๆที่มีแบงค์10 บาทผ่านใช้นะครับรอบนี้นะครับเราจะมาเน้นนะครับให้เพื่อนๆปล่อยของนะครับที่เป็นสภาพแบบผ่านใช้แล้วนะครับขอให้ปล่อยให้กันให้ถูกๆนะครับในไลฟ์สดเรานะครับ มากันเลยครับทุกอย่างนะครับมันขายได้กันจริงๆแต่ว่าเราอย่าไปโดนหลอกนะครับประเทศไทยเราอ่ะจะมี3แบบนะครับ1นะครับประเทศไทยเราจะมีทั้งหมด3แบบด้วยกัน1ก็คือไปทักแชทกับพวกโจรโจรจะปลอมเป็นหน้าตี๋ก็ได้นะครับจะโจรจะปลอมเป็นหน้าใครก็ได้แล้วบอกให้ราคาสูงเสร็จแล้วเขาก็จะหลอกว่ามีค่านู่นนี่นั่นนะครับโจรก็จะบอกว่ามีค่านู่นนี่นั่นนะครับเสร็จแล้วพอเราโอนเงินไปให้พวกโจรเสร็จโจรมันก็จะบล็อกพวกเราไปทันทีนะครับนั่นก็คือช่องทางที่1นะครับส่วนช่องทางที่2เป็นช่องทางที่เพื่อนๆทุกคนในประเทศไทยอ่ะไม่เขาเรียกไม่โดนหลอกแต่โดนกดราคานะครับถูกกดขี่ข่มเหงราคากันก็คือหมายถึงว่าบางคนเนี่ยเสียค่ารถค่าเรือค่าเครื่องบินเนี่ยไปถึงร้านค้าเขานะครับเอาของดีๆของเราเนี่ยไปประเคนให้กับร้านค้าในราคาที่ถูกๆนะครับร้านค้าเขาก็จะสับจะโขกราคานะครับจะสับจะโขกราคา ถามให้หน่อยยุ้ยเร็วถามให้หน่อยมีอะไร ลูกค้าร้านค้าเขานะครับร้านค้าเขาเนี่ยก็จะแบบว่า สับโขกราคานะครับเราจะได้ราคานะครับที่ไม่เป็นธรรมนะครับเราจะได้ราคานะครับที่ไม่เป็นธรรมเอาเลยนะครับแต่ร้านค้าเขาไม่ผิดนะครับที่เขากดขี่ข่มเหงหรือว่าสับโขกราคาเรานะครับเพราะว่าเขาไปทำกำไรต่อนะครับแต่การที่เพื่อนๆกำลังเห็นไลฟ์ตีอยู่ตอนนี้ไลฟ์สดนะครับตีจะเป็นช่องเดียวและก็ช่องแรกในประเทศไทยนะครับที่มาช่วยเพื่อนๆนะครับขายของนะครับให้เพื่อนๆได้กำไรนะครับทัดเทียมกับร้านค้านะครับแทนที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาของไปประเคนให้กับร้านค้าในราคาที่ถูกๆแล้วไม่ยุติธรรมไม่เป็นธรรมเนาะเพื่อนๆก็มาปล่อยในเรทเดียวกันนะครับกับร้านค้านะครับแต่การปล่อยในที่นี้นะครับจะบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมมากๆเพราะว่ามันจะมีกฎของกลุ่มเราอยู่นะครับว่าเราจะไม่มีการโอนค่าสินค้ากันก่อนนะครับป้องกันการพวกมิจฉาชีพปนเข้ามาในกลุ่มเรานะครับเราจะมีการป้องกันนะครับโดยที่แบบว่าพวกเราทุกคนเนี่ยจะไม่โอนก่อนพวกเราทุกคนจะไม่โอนก่อนนะครับค่าสินค้านะเราจะป้องกันแล้วก็โปรเทคนะครับและเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราขายได้นะครับเราก็จะไม่มีการนะครับแบบเสียค่าส่งไปก่อนนะครับเพราะว่าค่าส่งเนี่ยผู้ซื้อต้องเป็นการรับผิดชอบว่าเฮ้ยเขาซื้อจริงนะครับเขาไม่ได้สั่งกันเล่นๆนะครับเขาไม่ได้ซีซัวสั่งแล้วไม่รับสั่งแล้วไม่รับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผู้ซื้อเนี่ยเขาก็จะต้องชำระค่าจัดส่งมาก่อนนะครับ49 บาทเพื่อแสดงว่าเขาซื้อจริงถ้าเขาสั่งเล่นแล้วไม่ซื้อนะครับก็แปลว่าผู้ซื้อเนี่ยเขาจะเสียเงินเพียงนะครับ49 บาทก็คือค่าสั่งเล่นของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแล้วนะครับขอเริ่มเปิดการประมูลณบัดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่พร้อมแล้วนะครับตีขอให้เพื่อนๆช่วยขายกันให้ถูกๆว่าเพื่อนๆที่มีแบงค์10 บาทนะครับสภาพที่แบบผ่านใช้แล้วเนี้ยเพื่อนๆจะยอมขายที่เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆจะยอมปล่อยกันที่เท่าไหร่นะครับบอกกันตรงไปตรงมาตรงๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาอุปมาอุปไมยด้วยว่าเฮ้ยให้เป็นราคา 50-50 นะ